หลังจากพายุหิมะ ครั้งสุดท้ายเมื่อ3อาทิตย์ที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว ดอกไม้แรกของฤดูใบไม้ผลิ จะเป็นดอก Crocus น่ารักมากๆ สามารถเห็นตามพื้นดินหรือตามป่า ต่อมาก็จะเป็นดาฟาเดล สีเหลืองสดใสมากๆเลย เวลาเราเดินทางไปตามชนบท จะเห็นเขาขึ้นตามไหล่ทาง บนเนินเขา เหลืองไปทั้งภูเขาเลยทีเดียว ดอกไม้สีชมพูตัวนี้จะเป็นตะบองเพชรสวาน่า เป็นตะบองเพชรที่มีดอกไม้บานในเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิ น่ารักสวยงามมากๆ กล้วยไม้พออากาศเริ่มอุ่น เขาก็จะเริ่มผลิบาน ตามมาติดๆเลยทีเดียว ดอกไม้แต่ละอย่างของฤดูใบไม้ผลิก็เริ่มเข้ามา กุหลาบ หลังจากจำศีลมานาน ก็เริ่มผลิบาน ต้นไม้ต่างๆในฤดูใบไม้ผลิ ก็เริ่มงอก ลมเอื่อยๆ เย็นสบายดี เราอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นใบกะเพรา หรือใบโหระพา เราต้องเพาะเอง ไม่มีขายตามข้างทาง เราเริ่มเพาะมะเขือเทศ บ้านเราจะเรียกมะเขือเทศราชินี ส่วนสตรอเบอรี่หลับไหลมานาน ก็เริ่มฟื้น เริ่มตื่น เมื่อเธอได้รับอากาศอุ่น ราสเบอร์รี่เริ่มแตกหน่อเล็กๆ ตามกิ่ง นกต่างๆ เวลาหน้าหนาวเขาจะหนีลงไปทางใต้ของอเมริกา ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับมาแล้ว น่ารักทีเดียว